โอเคครับ อัดเรียบร้อยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปจะมาสอนเขาเรียกว่าการ duplicate เว็บหรือว่า เอ่อ เออ duplicate เว็บนั่นแหละ คล้ายๆ copy เว็บอะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปสร้างใหม่ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้าเป็นสินค้าเดียวกันนะครับ อ่า สมมุติเรามี เอ่อ เว็บต้นฉบับของเราก็คือเว็บนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไป เหมือนกดเข้าไปสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า เฮ้ย ไม่เอาอันนี้ดีกว่า เอาอันล่าสุดดีกว่า นี่
เอาอันล่าสุดอันล่า
นี่ อันนี้ อันนี้ล่าสุดนะครับ ก็ผมจะกด เปิดก็เหมือนเราเปิดเข้าไปแก้ใช้งานเว็บอะไรธรรมดาเลยนะครับ ทีนี้ เอ่อ เราจะเอาเว็บเนี้ยเป็นต้นฉบับ เราจะไม่ทำใหม่เนาะ เออ เพราะว่า เอ่อ เว็บต่อไปเนี่ยมันก็คล้ายๆเดิม เราจะเปลี่ยนบางส่วนเท่านั้นนะครับ เราก็จะมาตรง นี่เห็นไหม Save Option อ่า กด Save Template ครับ อืม แล้วตั้งชื่อว่า เอ่อ เขาเรียกว่าต้นฉบับ เอ่อ ฉบับ เอ่อ บี แอล ซี ผิวขาวแล้วกัน อ่ะ เอานะ บี แอล ซี ผิวขาว อ่า
เปลี่ยนภาษาเลย
เกือบแล้ว อันแน่
ไม่ได้
อันแน่ อันแน่
ไม่ได้
ทำไมวะ โอเค
<laughs>
งงเลย ผิวขาว โอเค เดี๋ยวนะ มันเว้น มันเว้นเกินทีนึง โอเค อ่ะ ผมเซฟ เนี่ยครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว กากบาทออกไปเลยนะครับ เว็บนี้เราก็ออกไปเลยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างเพจใหม่เนาะ อ่า อาจจะเป็น เอ่อ เพจที่สาม ชื่อว่าอะไรนะพี่บอลอ่ะ พี่บอลตั้ง
ดูแลผิว
อ่ะ พี่บอลพิมพ์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ
อ่า ครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่า ครับผม นี่ไม่เกี่ยว จะตั้งชื่อตรงนี้
ดูแลผิว
ครับ
ดูแลผิวน้องแมน
โอเค พี่บอลพิมพ์ไปเลยครับ ตั้งชื่อ
พิมพ์เลยเนาะ
อ่า ใช่ครับ
เขียน บี แอล ซี ได้ละ
ครับ
ดูแลผิวโอเคเครื่องหมายบวกใช่ไหมน้องแมน
อะไรนะครับ อันนี้ตั้งชื่อธรรมดาครับ ตั้งไงก็ได้ให้พี่จำได้อะ <laughs>
เออตั้งแล้วเนี่ยประมาณนี้แหละ
อ่าโอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้แล้วกด save ครับ Publish นะครับ
อืม
สองที อันนี้คือเป็นขั้นตอนการสร้างเว็บปกติเลยนะครับ แล้วก็ edit with Elementor โอเค เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ขั้นตอนการเข้ามาตอนแรกเนี่ย เราก็ต้องปรับแบบนี้เสมอนะ อันนี้ก็คือปรับ อ่า ตรง setting นะครับ เป็นจาก Play Layout เนี่ย default เนี่ยเป็น Elementor Canvas นะครับ อ่า เรากดอัปเดตทีนึงก่อน โอเค มันก็จะได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาทำเว็บใหม่เนี่ย เราก็ต้องมา เขาเรียกว่า เอ่อ ใส่แบบนี้เนาะ อ่า ก็เอารูปภาพ เอาเนื้อหามาใส่นะครับ แต่เราไม่นะครับ เพราะว่าเราจะเอาเว็บต้นแบบของเรานะครับ เข้ามา เราก็จะกดไปที่แฟ้มครับ แล้วก็กด My Template ตรงนี้นะครับ อ่า เห็นไหม ต้นฉบับ บี แอล ซี ผิวขาว เราจะเอานี้เข้ามา กด Insert Apply อ่า กดอัปเดต เซฟไว้ก่อนครับ นี่ครับ เนื้อหาทั้งหมดมันก็จะมาแล้ว เราโดยไม่ต้องมา ที่เราไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ เห็นไหม เราก็แค่มาเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วน เปลี่ยนลิงก์ไลน์ เปลี่ยนอะไรเงี้ย แค่นั้นเองนะครับ ก็สำหรับการประกอบเว็บก็ประมาณนี้ครับ